ความรู้ทางด้านการพยาบาลอย่างเดียวบางทีมันไม่พอนะในการดูแลคนอะต่อให้คุณจบ Harvard จบมหาวิทยาลัยอันดับ1 top 10 ของโลกอะก็ไม่มีใครมาบอกว่าการดูแลคนไข้ที่ท่าสองยางจะต้องเป็นแบบนี้มันไม่มีในตำราศาสตร์ทางด้านพยาบาลมันเป็นศาสตร์วิทยาศาสตร์อะมันอาจจะดูแข็งๆเนาะถ้าเราเติมความคิดทางด้านจิตใจใส่ลงไปอะมันน่าจะดี ปัจจุบันทำงานในตำแหน่งหัวหน้ากลุ่มการพยาบาลโรงพยาบาลท่าสองยางค่ะทำงานที่นี่มาประมาณเข้าสู่ปีที่ 21 เนื่องจากเราเป็นโรงพยาบาลชุมชนมันไม่ได้โฟกัสแค่งานพยาบาลอย่างเดียวต้องทำได้มากกว่านั้นบางทีทำเกินหน้าที่พยาบาลต้องช่วยๆกันนะคะ คนไข้ที่นี่ฐานะยากจนแล้วก็มีปัญหาในเรื่องของการสื่อสารโดยภาษาไทยอ่านเขียนไม่ได้ไม่ได้รับการเรียนหนังสืออะค่ะในการเดินทางที่จะมาหาเรามีการเดินทางที่ยากลำบากมันต้องเข้าใจในตัวคนไข้มากๆว่าเขาอะอยู่ที่ไหนมันต้องเอื้อให้สะดวกกับเขาซึ่งมันไม่มีในหนังสือที่ไหนบอก ตามระบบที่เราเรียนมามันก็คือแค่นี้แต่พอเราไปถึงในพื้นที่จริงๆอะสำหรับพื้นที่อันนี้มันไม่พอเราดูแค่คนไข้ที่แอดมิดแต่ไม่ได้ดูถึงญาติข้างๆมันไม่ได้ดูอยู่แค่โรงพยาบาลมันต้องไปถึงชุมชนนะคะ อยู่ที่นี่เราต้องดูแลถึงญาติคนไข้ด้วยมันไม่ใช่แค่เรื่องของการรักษาเป็นเรื่องของความเป็นอยู่ต้องเอารถไปรับคนไข้แล้วเราก็ต้องเตรียมเงินบางทีต้องค่ารถให้คนไข้หรือว่าค่าอาหารเนี่ยที่เนี่ยถ้าเกิดเราเอาคนไข้มาไม่ว่าคนไข้เด็กหรือคนไข้ที่มาตรวจตาในโครงการเนี้ยเราต้องให้อาหารกลางวันให้คนไข้ทานด้วยซึ่งถ้าเป็นกรุงเทพเวลานี้ถึงเวลานี้หมอตรวจตอนเที่ยงคุณก็ไปกินข้าวเนาะเดี๋ยวหมอมาตรวจต่อเราไม่ต้องหาอาหารกลางวันให้คนไข้ก็ทำแค่งานพยาบาลเรื่องอย่างเงี้ยไม่ต้องมานั่งคิด เราต้องดูรอบด้านแบบองค์รวมมากขึ้นเราไม่ได้ดูคนไข้แค่ตัวโรคอะเราต้องดูลึกเข้าไปถึงคนคนนี้ต้องการอะไรบ้างที่มันจะสามารถเกื้อกูลกับการหายของโรคของเขาอะ มีความรู้สึกว่าเราเข้าใจคนไข้เข้าใจนิสัยเขามันไม่ใช่เห็นแค่ตามันเข้าไปถึงในใจอะมันบอกไม่ถูกนะ ใช้หน้าที่พยาบาลอย่างเดียวไม่ได้มันต้องใช้หัวใจความเป็นมนุษย์ของคนเราอะคิดออกมาช่วยอะไรได้เราต้องช่วยต้องใช้การสังเกตแล้วก็ความเข้าใจความเป็นคนในการดำรงอยู่ของเขาอะ รู้สึกภูมิใจที่ได้ทำงานเป็นพยาบาลรู้สึกว่ามันเป็นทำงานที่มีประโยชน์กับทุกคน